รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ทีพีไอ ไบโอแซน ดับกลิ่น ปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการ Update Thailand แบบนี้ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ครับบินยังคงพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่วัดสุทธาโภชเขตลาดกระบัง ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตลาดกระบังนั่นเองนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับเราได้พูดคุยเกี่ยวกับความเป็นมาความเป็นไปของที่แห่งนี้ และได้ดูวิถีท้องถิ่นการดำรงชีพของคนในสมัยก่อนกันไปแล้ว มาวันนี้ครับเราจะพาไปพูดคุยเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมกันต่อครับ เพราะว่าที่นี่มีความน่าสนใจมากเลยครับคุณผู้ชมครับ เนื่องโดยที่นี่นะครับได้มีการนำเอาวัฒนธรรมเกี่ยวกับการดำรงชีพ มาทำเป็นการละเล่น ที่แฝงไปด้วยกุศโลบายของบรรพบุรุษ ที่ทำให้ลูกหลานสืบต่อและแสดงความรักใคร่กลมเกลียวกัน จะมีประเพณีและการละเล่นอะไรบ้างนั้นนะครับ ตามบินมาดูกันต่อได้เลยครับ
สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ TPI ฉาบเช้า ทาบ่าย เข้าอยู่เย็น ไม่มีกลิ่น ปราศจากสารระเหย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ถัดจากเรื่องของวิถีชีวิตจากด้านล่างแล้วนะครับ ขึ้นมาข้างบนเป็นจุดที่ 3 หรือองค์ที่ 3 ก็คือเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ
แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่สำคัญ
สถานที่สำคัญ
ของ
ลาดกระบัง
ลาดกระบัง
โอเคมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ องค์เซียนนะคะ เป็นศาลเจ้าองค์เซียนนี่คนจีนเนาะ
ครับ
คนจีนเข้ามาปักหลักทำมาหากินอะไรเงี้ย
ให้ความเคารพนับถือ
องค์เซียนนี้ก็เป็นองค์จริงที่นั่งสมาธิแล้ว
ครับ
เสียชีวิต
เหรอฮะ
เสียชีวิตนะฮะเสียชีวิตนะ
อ๋อ
ต้องไปดูประวัติที่
ครับ
อยู่ที่โรงเจตลาดหัวตะเข้
อ๋อเป็นที่ท่องเที่ยว
ถ้าไปเที่ยวตลาดน้ำหัวตะเข้
ก็จะเห็นองค์เซียน
จะได้ไปฮะอยู่ใกล้ๆกันค่ะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
ครับ นอกจากนี้ครับ
นอกจากนี้ก็มีนะคะ เรื่องของเส้นทางทางคลอง
โอ้
นี่มีหลายจุด
ฮะ
นะคะ
ครับ
ในคลองใหญ่ก็มี วัดพลมณีวัดไร่กระบังวัดลานบุญเยอะฮะเยอะเยอะ
ครับ ครับ
นะคะเส้นทางทางน้ำ
ก็คืออย่างที่คุณครูบอกว่าถ้าผ่านทางน้ำเนี่ยก็จะผ่านวัดต่างๆด้วยเพราะว่าวัดอยู่ริมน้ำ
ค่ะ ค่ะ วัดต่างๆด้วย ค่ะ
อ่าครับ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของคลองอีกเหมือนกัน
ครับ
แม้กระทั่งรวมทั้งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ครับ
ก็อยู่ริมคลองประเวศบุรีรมย์เหมือนกันค่ะ
อื ม
ยาวเลยยิ่งนั้นยิ่งยาวใหญ่เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีวัดลานบุญก็มีปลา
ครับ
เดี๋ยวนี้ปลามีทุกวัด
นะ
แต่ที่ใหญ่ที่สุดคือของวัดสุธาโภช
ของวัดสุธาพรนะครับส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรครับที่อยู่ข้างในเป็นปลาอะไรครับเป็นปลาสวายมาให้อาหารกันได้
ค่ะ อันนี้ก็เป็น ปลาสวายค่ะปลาสวาย ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็ถัดใกล้กัน นะครับ
องค์ต่อไป
องค์ต่อไป
สำหรับองค์ที่สี่ก็เรื่องของวัฒนธรรมประเพณี
วัฒนธรรมประเพณี
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมประเพณีสงกรานต์
ด้านนู้นใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะ
มาถึงโซนสุดท้ายองค์สุดท้ายองค์ที่ 4 ครับเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม
องค์ที่สี่ค่ะเรื่องของประเพณีค่ะ
ทีนี้มาจุดแรกเลยก็คือ
สงกรานต์ค่ะ
สงกรานต์ครับ
สงกรานต์ของมอญลาดกระบังนะคะที่ยังทำกันอยู่จัดทำกันอยู่เป็นประจำทุกปี
ครับ
นะคะก็คือเทศกาลสงกรานต์คือวันที่13
ครับ
14 15 ค่ะ3 วันและจะมีวันสุดท้ายนะคะก็คือวัน
3 วัน ครับ
อาทิตย์แรกหลังวันสงกรานต์
อื
จะมี
ม วันอาทิตย์หลังวันสงกรานต์
วันอาทิตย์หลังวันสงกรานต์จะมีแห่หงส์ธงตะขาบปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ
อ๋อฮะ
อยู่ข้างล่างนี้ ค่ะอยู่ข้างล่างมีธงตะขาบ
ครับ
ที่แขวนอยู่แต่ว่าถ้าวันเทศกาลนั้นจะอยู่ที่เสาหงส์
อ๋อ ครับ
เสาหงส์เสา แต่ละตระกูล เขาจะแห่มาลูกหลานจะแห่มา
อืม
ค่ะซึ่งสงกรานต์มีทั้งเรื่องของการละเล่น
มีการละเล่นล่ะ
อันนี้หนุ่มมอญสาวมอญ
โอ
นะฮะ
้
ค่ะ
ครับแต่งตัวหล่อสวย
เช้าทำบุญตักบาตรนะคะอุทิศส่วนเนี่ยธงตะขาบ
ครับ โยคะคือลักษณะนี้
ธงตะขาบเล็กๆอย่างนี้จะเห็นตามที่บรรจุกระดูกบรรพบุรุษ
ครับ อ๋อเป็นสัญลักษณ์เลย
และเป็นสัญลักษณ์เนี่ย
ครับ อ่ะ ก็จะไปปักไว้รอบๆที่บรรจุกระดูก
เนี่ย ปักไว้แล้วว่า ถ้าที่บรรจุกระดูกของ ตรงไหนอันไหน
ครับ
เสาไฟไหนหรือตรงกำแพงไหนเนาะมีธงตะขาบเยอะนั่นแสดงว่า บรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วนี่ลูกหลานรักเคารพ
อ๋อ
เขาจะมากันไง
กลับมาเยี่ยมกันกลับมาเยี่ยมบรรพบุรุษ
ก็ให้รู้ว่า โอ้โหครอบครัวนี้เนาะโอ้โห
ครอบครัวนี้นี่ สามัคคีมีความอบอุ่นในครอบครัวครับ
ใช่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อเป็นกุศโลบาย
เนี่ยไหม ประเพณีเนี่ยเขาสอนนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
คะเนี่ยจะเห็นได้เลย
ครับ
มีอีกเรื่องของอาหาร
ครับ
เนี่ยข้าวแช่
มี ข้าวแช่อ๋อ
ต้นตำรับคือเจ้าจอมมันดากลิ่นข้าวแช่
ข้าวแช่ชาววัง
เคยทานไหมคะ
เคยกินอร่อยมาก
ใช่
ที่เป็นเอาข้าวมาแช่ในน้ำนะแล้วก็มี
เย็นชื่นใจ
เครื่องเคียง
ค่ะ
ทีนี้วิธีการกินก็จะต้องไม่ให้น้ำขุ่นนะต้องให้น้ำใส
ไม่ต้อง
อันนี้คือต้นตำรับคือจากเจ้าจอมบรรดากลิ่น
เจ้าจอมารดากลิ่นท่านเป็น
อ๋อ
ต้นตำรับข้าวแช่
ครับ
แต่ไปดังที่เพชรบุรีกับที่บางลำพู
อ๋อใช่ใช่
ที่บางลำพูนั้นคือตำหนักท่านอยู่ที่นั่น
ครับ
อยู่ที่ถนนพระอาทิตย์
อื
ค่ะ
มครับที่บางลำพู
ส่วนที่เพชรบุรีนั้น ท่านตามเสด็จรัชกาลที่4รัชกาลที่5รัชกาลที่ 6ไปที่วังเพชรบุรีเป็นต้นห้อง
ครับ เป็นต้นห้องหมายถึงว่าเป็นคนทำอาหารคนทำกับข้าวถวาย
คนทำกับ ใช่ใช่ใช่ถวายใช่ใช่
อ๋อ
แล้วก็มีผู้นำ
ก็ สูตร
สูตรไปหลังจากที่ท่านได้ถึงแก่อนิจกรรมแล้ว
อ๋อก็เลยเป็นที่มา
ก็เลยแล้วก็ตั้งชื่อว่าข้าวแช่ชาววังเพราะเอาไปออกไปจากวัง
ข้าวแช่ชาววัง ครับอร่อยมากผมเพิ่งรู้เลยนะครับว่ามีต้นตำรับมาจากเจ้าจอมมารดากลิ่นครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยการละเล่น
มีข้าวแช่มีอะไรฮะกะละแมมีกะละแมด้วยเหรอฮะ
ด้วยค่ะ
อ๋อจากนี่
กะละแมอร่อยนะคะกะละแมต้องกวนอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
ปัจจุบันนี้ใช้อะไรไหมคะใช้แป้งใส่แล้วเครื่องหมุน
โอ้โหใช้เครื่องแล้ว
ไม่อร่อย
แต่เมื่อก่อนเอาคนนี่แหละนะเอาแรงมาช่วยกันกวน
นี่ต้องอย่างนี้ พูดง่ายๆนะกวนคนสองคนก็ไม่ได้นะต้องมีหนุ่มๆเป็นศิษย์
ทำไมฮะ อ๋อต้องผลัดสลับหมุนเวียนกันไปไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้เหรอครับ
แต่ละอย่างเนี่ยนะ
ครับ
เขาให้ข้อคิดเรื่องของความสามัคคี
สามัคคีอืม
ลูกหลาน
ครับ
เยอะๆจะต้องมารวมกัน
อืม
ถึงจะทำได้
ครับ
การละเล่น
นี่
เนี่ยตะบ้านหนุ่มสาว
สบ้านหนุ่มสาว
จะต้องมีเขาเรียกว่าบ่
ครับ
อนตะบ้า
อืม
โอ้สมัยก่อนนี่เขาเล่นกันกี่วันกี่คืนอ่ะ
<chuckles>
นะ
นะฮะ
อันนี้ตะบ้าทอย
สาบ้าทอยด้วยเหมือนกับเปตองแล้ว <chuckles> เออ
เหมือนไปตองอ่ะเหมือนไปตองอ่ะ โอ้แต่คนที่โยนเก่งๆนะเขาเก่งจริงๆนะโอ้โห
แม่นเลยใช่ไหมฮะอืม
เป๊ะเป๊ะเลยเนี่ย
ครับ
เล่นกันทั้งคืน
ครับ
นะคะเนี่ยนี่เล่นผีจู้
ผีอีจู้อ๋อ
นี่ผีกระด้งอันนี้ผีจู้
อุปกรณ์ข้างล่างเมื่อสักครู่นี้ที่เรามาที่เป็นวิถีชีวิตที่เป็นอีจู้
ที่เป็นวิถีชีวิต
เอามาเล่นเล่นยังไงครับผีอีจู้
กับกระด้งดิกระด้ง
อ๋อนี่กระด้ง
กระด้งก็เล่นผีกระด้ง
นี่
นี่ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะเล่นผีกระด้งค่ะ
ผีกระด้ง ครับ
อันนี้ผีกระด้งค่ะ
อืมผีกระด้งครับ
จะออกมาอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้
นี่ผีนี่ผีจู้
ค่ะ
ผีจู้ก็คือ
และด้านนี้ก็คือผีจู้ก็เอาอุปกรณ์
รูปลักษณ์ก็คือ ไอ้อุปกรณ์ข้างล่างนั่นแหละนะครับ
จับปลาการทำมาหากิน
อ๋อนี่ใช่เลยครับ
ค่ะ ทำมาหากินอย่างนั้นแหละค่ะสากนี่ก็ทำมาหากิน
อืม ครับ
กระด้งก็ทำมาหากินครกก็ทำมาหากิน
ครับผี
ผีจู้นี่ต้องนั่งครกค่ะ
จู้อ๋อเหมือนกับเป็นลักษณะของการเชิญเจ้า
ต้องนั่งบนก้นครก วิญญาณ
วิญญาณเข้ามาเล่นอ๋อก็เลยสนุก
วิญญาณวิญญาณ วิญญาณโดยเฉพาะยิ่งบรรพบุรุษ
บรรพบุรุษมาให้พบกับลูกหลาน
ถามสารทุกข์สุขดิบ
อ๋อ
เมื่อเช้าลูกหลานทำบุญไปให้เนี่ยได้ไหม
อ๋อถาม
ถามสารทุกข์สุขดิบไปอยู่ที่ไหนบางทีเนี่ยบางทีคน
ถาม
เพิ่งตายหรืออะไรเนี่ย
ครับ
เจอ ตานั่นเจอยายไหม
อ๋อ
เป็นความเชื่อเป็นการ
ครับ
แสดงถึงความ อะไรนะผูกพัน
ผูกพันความรักความผูกพัน
ใช่ใช่
โดยเอานี่แหละอุปกรณ์ที่มีอยู่ในครัวในบ้านนี่แหละมาใช้ครับ
แล้วก็ ในบ้านเนี่ยมาเล่น แล้วก็มันสร้างความสามัคคีเนี่ยลูกหลานโอ้ยสนุกอ่ะ
โอ้ยลูกหลานกลับมาเต็มเลย
ไอ้พวกกองเชียร์น่ะชิงฉับกับฝาหม้อมาตีกันเป็นเครื่องดนตรีหมดอะค่ะ
โอ้โฮ ครับ
สนุกอ่ะแล้วจู้ก็เต้นไปสิ
มา
โอ้ยสนุกสนานนะคะเนี่ย
ครับอืม
กุศโลบายของคนโบราณเขาน่ะ
ครับ
เขาสอนนะคะ
ครับ
แต่พวกเราไม่รู้พวกเราไม่เอากัน
อืม อืม
สอนโดยที่ไม่บอกฉันจะสอนแล้วนะ
ครับ
ไม่ใช่
อันนี้อย่างน้อยก็เราได้เห็นการกลับมารวมตัวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ค่ะค่ะ ใช่ใช่จ้ะ
ในเทศกาลสงกรานต์
ประเพณี
ประเพณีแล้วก็ยังได้เห็นการสื่อสารกันระหว่างบรรพบุรุษที่เอาล่ะถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าจริงแท้แต่อย่างน้อยมันก็มีความผูกพันกันได้สื่อสาร
ค่ะ ได้สื่อสารได้รู้กันอยู่ไหน
ครับ
แต่ก็บอกว่าแล้วว่า อย่าคิดว่าเดี๋ยวชาติหน้าเจอกันนะไม่มีทางอ่ะมันขึ้นอยู่กับ
อ๋อ
บุญกับกรรมที่คุณทำอะไรไว้
บุญครับ ครับ
บางคนเนี่ยก็บอกเห็นแต่ไม่ได้ไป ใกล้ก็เลยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขามี
อืมนะ
ก็สื่อสารได้ฮะโอ้ยเพลงมีเพลงร้องมีเพลงเชิญนะคะ
สื่อสารได้มีปีกระด้ง ครับ
เนี่ย
ครับ
นี่ก็เกือบจะกำลังจะหมดหายไปแล้ว
อ๋อไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมสมัยนี้แต่ก็ยังมีอยู่
แล้วพอดี ตอนนี้เราพยายามมีอยู่
ยังมีอยู่ครับ
แต่จะเล่นทีไรก็จะบอกว่าครูเอายัง
เออ
จะเล่นแล้วนะครูไปเหรอ
ครูจะลงครูจะไปเล่นด้วยใช่ไหมครูปานีตเป็น
มันก็จะต้องเรียกนะ
อ๋อ
ต้นเสียงค่ะต้นเสียง
เอาเป็นต้นเสียงด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องการแต่งกาย
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแต่งกายฮะอันนี้แต่งกายมอญก็โดยทั่วไปเหมือนกัน
ครับ การแต่งกาย
ก็วันนี้แต่งให้เห็น
ครับ อาครับ
อันนี้เป็นแบบหนึ่งเป็นแบบหนึ่ง
อืม ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยที่นี่ก็คือ
คือประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือ
เรื่องของประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือ
ค่ะตอนนี้ถือว่ากรุงเทพมหานคร
ครับ
ได้ประกาศให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
อ๋อ
ของกรุงเทพมหานครประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือ
ร้อยทางเรือ
ค่ะคำว่าร้อยคือพระ 100รูปขึ้นไป
อ๋อ ร้อยนะ อ๋อ
จะลงเรือเรือมาดนะคะโดยเฉพาะเรือมาดของวัดแล้วถือว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีที่
ครับ
น่าภาคภูมิใจของคนชาววัดสุทธาโภชน์นะคะและเป็นอันซินของกรุงเทพมหานครด้วยจะจัดขึ้นวันอาทิตย์แรก
อืม ครับ ครับ
หลังวันออกพรรษาของทุกปีค่ะ
ทุกปี
ค่ะ
สามารถมาเจอกันได้ที่นี่
เจอกันได้ที่นี่
บริเวณที่จัดงานนี่คือตรงหน้าวัดเลยนะ
บริเวณหน้าวัดสุธาโภชน์ภายในบริเวณวัดทั้งหมดค่ะค่ะ
ที่นี่เรือเยอะมีหลายประเภทไหมครับเรือที่นี่
หลายประเภทนะหลายประเภทค่ะแต่ส่วนใหญ่
หลายประเภท ถ้าเราจะชมเรือฮะ
จะเป็นเรือมาดค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ
หน้าตาเป็นอย่างไรเรือมาดเดี๋ยวให้ครูปานีตนำเราไปชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
เดินมาจากพิพิธภัณฑ์ตรงโน้นนะครับนิดเดียวก็มาเจอตรงนี้ครับเรือมากเลย
ค่ะ ค่ะ
หลายลำเลยทีเดียวนะครับที่จอดอยู่วางอยู่ตรงนี้นะฮะต้องถามคุณครูอย่างนี้ครับว่าเรือนี้เนี่ยปกติแล้วเราจะใช้ในการทำอะไรครับแต่เดิม
ค่ะ พูดถึงเรือในวัดนะคะ
ครับ
ตอนนี้ที่รวบรวมไว้ได้นะคะก็118ลำค่ะซึ่งมีเรือประเภทต่างๆนะคะที่เยอะที่สุดที่มากที่สุดก็คือเรือมาดขุดด้วยไม้ตะเคียนทั้งต้นไม่มีรอยต่อ
118 ลำ ครับ โอ้โหแสดงว่าต้องใช้
ใช้ไม้ทั้งท่อน
ใช้ไม้ตะเคียนที่ต้นใหญ่มากครับ
ใช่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  เขามีวิธีการทำคนโบราณนะเนาะ
ครับ ฮะ
88ลำ
อื้อฮือ
ใน 88ลำนี้ เป็นเรือมาดทั้งหมดที่จะใช้ให้พระสงฆ์ลงเรือนะคะ
ครับ
ในประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือของวัดสุธาโภชนั้น60ลำ
ครับ คือใช้เรือมาดคำว่าเรือมาดขยายความนิดนึงว่าเรือมาดเนี่ยเผื่อใครไม่ได้อยู่ริมน้ำอาจจะไม่รู้จักเรือมาดนี่คือเรือลักษณะ
ค่ะ เรือมาดนี่เขาเรียกว่า มันเป็นเรือที่ใช้งานหนักๆอย่างเช่นลากข้าวจากในนามาไว้ที่บ้านเนี้ย
เอาเรือใช้งานครับ ครับ
ให้ควายลากนะสมัยก่อนควายนะไม่ใช่เครื่องยนต์
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ให้ควายลากมันเป็นเรือแจวนะคะ
ครับ
ก็จะมีทั้งแจวเดียว2แจว
ครับ
นะคะโดยเฉพาะยิ่งเรือท่านเจ้าจอมมันดากลิ่นที่ลูกหลานมอญที่นี่แจวไปรับท่าน
ครับ
4แจว
สี่แจวด้วยกัน
ค่ะอยู่ทางด้านโน้นค่ะอยู่ทางด้านโน้นจะมีหลักแจวอยู่4แจว
ครับ ทีนี้เรือทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเรือที่เป็นของวัดโดยที่ได้มาจาก ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
อ๋อเขาเอามาบริจาคให้กับวัด
ส่วนใหญ่บริจาค
ครับอืม
ค่ะ ก็คือเริ่มเมื่อปี 2542 นะคะ
42
ก็ในสมัยนั้น รถมี
อ๋อเริ่มมีรถมาแล้ว
ถนนมีรถมีถนน
อา
แล้วการทำมาหากินอะไรก็ มันสะดวกขึ้นอ่ะเนาะ
ครับ
เรือ ไม่ค่อยได้ใช้
อืม
เพราะไม่ไปไหนมาไหนไม่ไปเรือแล้วสมัย
ครับ
เมื่อกี้ที่พูดกันอยู่ก่อนว่าสมัยก่อนนี้ไปไหนก็ต้องใช้เรือใช่ไหมฮะ
ต้องใช้เรือ
จะไปพระประแดงจะไปนนทบุรี
ไม่มีถนนก็ต้องเรืออืม
ญาติพี่น้องมาหากันอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องไปเรือ
ครับ
ตอนนี้ก็มีรถ
ครับพอมีรถปุ๊บก็เอามาให้วัด
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็บางบ้านก็ตากแดดตากฝนอะไรเนี่ย
อืม
แล้วพอดี ทางวัดประสบปัญหาตรงว่าเราจัดงานประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือเนี่ย
ครับ
เรือที่จะให้พระสงฆ์ลงนั้นน่ะ มันไม่มี
มันไม่มีพอดีเลยไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอไม่มีค่ะไม่เพียงพอ
ครับ
แล้วก็อย่างมีเหมือนกัน
ครับ
เป็นเรือหางมั่งเรือเครื่องมั่ง
เออ
เกะกะไปหมดเลยแล้วก็ความสวยงามไม่มี
เออ ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มันไม่เหมือนกันลักษณะไม่เหมือนกัน
ก็คณะกรรมการวัด รวมทั้งท่านเจ้าวาดในสมัยนั้นก็คือพระครูสุทธิธรรมคุณ
ครับ
นะคะ ท่านก็คุยกันว่าทำไมเรือที่มันอยู่บนบกอ่ะ
ครับ
ทำไมไม่ขอเข้ามา
ครับ
ใครที่ไม่ใช้เอามาให้วัดเถอะ
ครับ
นะวัดจะได้ซ่อมแซม
ครับ
แรกๆก็มี20ลำ10 ลำ20ลำ
ครับ ครับ
พอเราเห็นว่า ประเพณีตักบาตร เรือได้ใช้ประโยชน์นะคะแล้วก็วัดดูแลอย่างดี
ครับ ครับ
ทีนี้ตอนนี้รับมาไหวนี่ลำนี้เป็นลำสุดท้าย
อ้อ
เนี่ยให้มาเนี่ยยังมี สีกระดำกระดังเลย
ครับ
นะคะ
ยังเป็นสีอยู่เลยเพิ่งให้มา
นะ ก็มีมาเรื่อยๆรับบริจาค
ครับ ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน
ค่ะค่ะก็เลยกลายเป็นโบราณวัตถุไปบางลำอายุ100
ครับ
กว่าปีนะคะรุ่นปู่ย่าตายายอ่ะ
อืม ครับ
แล้วมารุ่นลูกรุ่นหลานเขาไม่ใช้อ่ะ
อืม
เอาไปเลยวัดเอาไปเลย
ครับ
มีค่ะ
ครับทีนี้จากการที่ครูปาเนี่ยต้องบอกว่าคลุกคลีอยู่กับวัดคลุกคลีอยู่กับวิถีชีวิตชุมชนของเขตลาดกระบังการที่เรามาทำในลักษณะนี้มาทำพิพิธภัณฑ์มาทำในส่วนของเรือต่างๆโบราณเนี่ยคิดว่าสิ่งที่เราได้คืออะไรแล้วก็สิ่งที่ชุมชนจะได้ในคืออะไรในฐานะที่เราคนกรุงเทพแต่มีสิ่งเหล่านี้อยู่ในกรุงเทพเนี่ยครับ
ค่ะ สิ่งที่ได้นะคะอันดับแรกเลยความภูมิใจ
ครับ อืม
แล้วก็มันเป็นความสุ
ครับ
ขที่ว่า เราได้ใช้ ตัวเองทำประโยชน์ให้กับ สังคม
ครับ
ส่วนรวมโดยเฉพาะยิ่งท้องถิ่น
อืม
นะคะอย่างวัดสุธาโภชน์เนี่ยจากที่เดิมเนี่ยไม่มีใครรู้จักวัดสุธาโภชน์นะคะ
อืม
พอ เรื่องของ ประเพณีเรื่องของ โบราณวัตถุอะไร ดูแล้วเนี่ย มันมีเยอะมาก
ครับ
นะคะตรงนี้สิ่งได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงที่ว่าตัวครูเอง
ครับ
หลังจากเกษียณแล้ว
อืม
เราเป็นข้าราชการ
อืม
แล้วครูรับบำนาญ
ครับ
สิ่งที่เราจะตอบแทนคุณแผ่นดินได้ คือการทำอะไรก็ได้ให้เกิดประโยชน์กับท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์กับ ประเทศชาติ
ครับ
ตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราภูมิใจใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
ครับ ครับ ดังนั้นอยากจะให้ฝากอีกนิดหนึ่งครับว่าทราบว่าที่นี่เนี่ยกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างกว่าจะมีชื่อเสียงได้ขนาดนี้เนี่ยมันจะต้องมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างเพราะว่าหลายที่เนี่ยก็มีของดีอยู่
ค่ะ
ถ้าอยากจะให้ประสบความสำเร็จแบบชุมชนที่นี่เพื่อให้แต่ละคนเนี่ยมาเที่ยวเนี่ย ต้องทำอย่างไรบ้างอะครับสิ่งที่ต้องมีในชุมชนครับ
ตรงนี้เหรอคะ ตัวเองค่ะ
ตัวเอง
ตัวเองต้อง พร้
ครับ
อมเวลา
จะต้องมีความเสียสละเออ
หลายๆอย่างศักยภาพหลายๆอย่างนะคะพร้อมเวลาโดยเฉพาะยิ่งใจ
ครับ ครับ ครับ
เราต้องให้ใจให้ใจกับชุมชน
ครับ
ให้ใจกับทุกคน
อืม
ให้
ครับ
คำว่าให้คำเดียวค่ะ
ครับก็ต้อง
ให้อะไรก็ได้
อืม
ไม่จำเป็นต้องทรัพย์
ครับ
ให้กำลัง
อืม
ให้สมอง
ครับ
นี่แหละตรงนี้ค่ะ
คือ
คำว่าให้คนเดียว
คือเคล็ดลับดังนั้นชุมชนไหนอยากจะประสบความสำเร็จแบบชุมชนแห่งนี้นะครับก็สามารถที่จะต้องมีความเสียสละแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะทำสุดท้ายอยากจะให้ครูปานีได้ฝากอีกครั้งหนึ่งละครับสำหรับ
ค่ะ
สิ่งดีที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะประเพณีที่นี่นะครับเชิญชวนคุณผู้ชมว่าถ้าใครอยากจะมา ร่วมในประเพณีตักบาตร
พระร้อยทางเรือ
พระร้อยเนี่ยนะครับทางเรือเนี่ยสามารถมาได้ช่วงไหนประเพณีอื่นๆ
หรือประเพณีอื่นๆนะคะร่วมได้
ควรจะมาเที่ยวช่วงไหนดีครับในที่ลาดกระบัง
สำหรับลาดกระบังนะคะ ในกรณีที่ว่า จะมาร่วมกิจกรรมนะคะ
ใช่ครับ
ก็ตามเทศกาล
อืม
นะคะตามเทศกาลถ้าเป็นสงกรานต์ก็เดือนเมษานะคะอยากจะมาชมผีจู้เนาะต้องเมษานะคะ
เออ ต้องเมษาใช่ไหม
การเล่นผีจู้ค่ะเล่นผีจู้
ครับ ครับ
เดี๋ยวเพราะยิ่งที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม
เพราะเราเคยเชิญแล้ว
ครับ
<laughs> ท่านที่เชิญคือ ท่านที่ ดูแลที่นี่อยู่นะคะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเล่นกันตามชุมชนนะคะ
ครับ
หรือขนมกะละแม
คาราแม
อร่อยๆนะคะต้องมาเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ครับก็ต้องเป็นช่วงเทศกาล สงกรานต์
ค่ะหรือประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือ
ครับ
นะคะก็ต้องมาหลังอาทิตย์แรกหลังวันออกพรรษา
ออก หลังออกพรรษานะครับก็สามารถมากันได้ที่นี่
ค่ะ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ หรือตามปกติ
ครับ
นะคะตามปกติวันเสาร์วันอาทิตย์ ถ้าท่านอยากจะเที่ยว วิถีถิ่นคลองนะคะคลองของลาดกระบังตอนนี้เรามีโปรแกรมเรามีโครงการเรามีเครือข่ายการท่องเที่ยวของลาดกระบังอยู่นะคะ
ครับ ครับ อืมครับ
ค่ะ โดยเฉพาะเราจะจัดกันเสาร์อาทิตย์เที่ยวทางน้ำอะเนาะตอนนี้เราก็มีทางมหาวิทยาลัยหลายมหาวิทยาลัย
ครับ
ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำประชาสัมพันธ์เรื่องการท่องเที่ยววิถีคลอง
ครับ
ก็ติดต่อมาได้นะคะติดต่อมาได้ที่ครูหรือว่าเรามีเครือข่ายอยู่ไม่ว่าจะเป็น
ติดต่อมาได้เลย
วัดสุทธาโภช
ครับ
ตลาดหัวตะเข้
อืม
นะคะ บ้านสวนน้ำพร บ้านดนตรีเยาวชนคลองหลวงแพ่ง
ครับ
เราเป็นเครือข่ายกัน
อืม
รับรองท่านจะได้ ความเป็นวิถีถิ่น มีแต่น้ำมีแต่ต้นไม้ใบหญ้า
ครับ อาที่อยู่ในกรุงเทพอืม
<laughs> นะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพค่ะ
ครับสามารถมาได้ที่นี่
ในหนึ่งวันนะคะในหนึ่งวัน
อา ครับ
สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะติดต่อมาได้เลย
ติดต่อมาได้เลยนะครับ
มาเป็นกรุ๊ปนะคะเราก็จะจัดเรือให้นะแล้วก็ส่วนรายละเอียดนั้นคุยกันอีกที
ครับ ได้ครับ คุยกันอีกทีนะครับเอาละครับวันนี้คุณผู้ชมคงจะได้เห็นถึงความมีวิถีชีวิต
ค่ะค่ะ ค่ะ
ของคนที่อยู่ในกรุง ก็สามารถมาสัมผัสได้ทั้งกิจกรรมทางน้ำนะครับทั้งประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็อย่าลืมช่วงสงกรานต์เนี่ยใครอยากจะมาดูประเพณีสำคัญสำคัญที่นี่มาดูการเล่นผีอีจู้ผีกระด้งก็ได้ที่นี่หรือใครสายบุญหน่อยนะครับก็กิจกรรมตักบาตรพระ
พระร้อยทางเรือ
ร้อยทางเรือเนี่ยฮะก็สามารถมาได้ที่นี่เลยนะฮะมาเห็นเรือต่างๆเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
สามารถติดต่อครูปราณีตมาได้ใน
เรือใหญ่ก็มีนะคะ เรือใหญ่ก็มีนะคะแต่อยู่อีกด้านหนึ่งค่ะอยู่อีกด้านหนึ่ง
เรือใหญ่ก็มีด้วย มาชมมาเที่ยวนะครับหรือเสาร์อาทิตย์ใครอยากมาล่องเรือนะครับเพื่อชมวัดต่างๆก็สามารถมาได้ที่ลาดกระบังแห่งนี้นะครับวันนี้ทางรายการ
เรือใหญ่บรรทุกข้าวได้ ชมกิจกรรม
Update Thailand ต้องขอขอบคุณคุณครูปราณีตอนงเป็นอย่างสูงเลยวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะครับที่มาครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้เวลาของรายการ Update Thailand หมดลงแล้วนะครับเราสองคนพร้อมกับทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ